โลละ 50 บาทละล้างเถอะ
บ่ ล้างก็เรียบร้อยอีสาม เออ แม่นแล้ว
หนูนากินแล้วบัด
ล้างเถอะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองนะคะทุกคน อันนี้ตำมะฮุงเด้อ อันนั้นก็ปลากระป๋อง อันนี้ก็ผัก อันนี้ก็น้ำ
เดี๋ยวอีกสัก
อันนี้ก็ลูกชิ้นกินอีกแล้วค่ะ
ไว้หม่องใดมัน
อ่ะ เอาได้ได้นี่ ไว้เลยนี่
ของหนูเต้
อะไร
เด็กกัปตัน อีหยังยักษ์เขียว มากินแต่หมกฮุง
น้องเปรี้ยวด้วยนะคะ แม่บอกว่านะคะ
อ๋อ เห็นคนงามกับอิ่มแทนแล้ว หนูสิไปบอกป้าเด้อ
เปิดช่องเหรอคะ ใช่
คนที่ 5
กินส้มตำด้วยกันเด้อ
ก็ไปดูคลิปให้เพื่อนหน่อยนะ
ไปบอกแม่ลูกนะมันไห้นั่น มันไห้
เอาข้าวให้มันกินแน่ ให้น้ำนมเนาะ
อ้าว บอกมาช่องอะไร
ฮะ
ช่องคุณหมูแดง
อาหารน้องพอมัน
เปรี้ยวแอดมินป้าแตนนะคะ
ไม่สั่งค่ะ
ทำไมเอาชื่อยาวจังเลย
ไม่ แม่ ของแม่ ของแม่
แม่นบ่ยาย
ไม่
แอดเปรี้ยว เปรี้ยวใช่ไหม เปรี้ยว เปรี้ยวแอดมินป้าแตน
อีกแล้วเด้อ ตำบักหุ่งอีกรอบแล้วเด้อ
ชื่อยาว
มาเด้อ มาเด้อ ใผสิอยากมากินเด้อ ตำบักหุ่งบาดนี้ แกงเห็ดน่ะกินเบิดแล้ว
คุณจอง
จำเลยตำบักหุ่ง
เอาให้ทีมงานสร้าง 200
อ้าว อิ่มแล้วเหรอคะนั่นน่ะ เครื่องนิ่งแล้วเหรอ
แม่พีเข้าไปต้ม
ลงสีหยุดแล้ว
ชื่อยาวจังนั่นแหละ
ทีมงานช่าง
ยาย มา
แม่ ตำให้แล้วก็บ่กินติ
ไปกด
อย่าบอกนะแม่ซดน้ำ
อย่าซดเด้อ ข่อยย่านเจ้าเจ็บท้อง
เอาแม่ลองสิ
มีเจ็บคนนี้เพราะว่ามีเพชร
โอ้ย ลาวกินมื้อนั้นหุบเฮาหุบเฮาโลด
ฮะ ลาวน่ะจะได้เพชรคือมื้อนั้น หามีเอเธอ
ชื่อช่องไม่ผ่านเลย
เบิ่ง
ต่อมเด้อไม่เฮ็ด
เอาค่อย
นั่นแหละ
ลาบเอาเดี๋ยวกินเพชร
เขาก็ไม่ได้ปรึกษานะ แต่มาวันนี้
มันเป็น มันเคี่ยวแก้กับท้องเฮานะ
ก็ลาบอ่ะ
ใช่ค่ะ
คัก น้ำลายจนญาติค่อยนะ
เปรี้ยวแอดมินป้าแตนว่าซ่า สวัสดีค่ะแม่พีนะ
สดน้ำมันนะ
ติดตามทุกช่องแล้วเหลือแต่เจ้าช่องเดียวข่อยเบื่อว่าซั่น เอาเดี๋ยวเขาเบื่อข่อยไหน
เด้ แอดมินก็อยู่ในเฮือนแหละ เขาไม่ได้ยินเสียงหมาให้เลย
ได้ยิน ก็เฮ็ดอะไรได้ ได้ยินก็ได้ ทำมา
มาให้ก็เรื่องของหมาเนาะ
แอดมินกกอก
แอดมินทำงานพุ่นเนาะ
น้องแอดมินกกอกเนาะ
แอดมินแพ็คของ
เดี๋ยวจะมาให้เปรี้ยวเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ มันยาวเกินไป
แซ่บบ่
แซ่บแม่
เห็นมัน เห็นป้อยเอาไปเขาไปโกนเขา
มันก็เนี้ยเนาะ
คุณวีนาวัน
มันอยู่ที่ปลาร้านะ หรืออยู่ที่คนตำ
เปรี้ยวแม่น้องแอดมินก็ยังยาว
อู้กระปูด้วยเนาะ
ค่ะ เปรี้ยว
น้องแอดมินนั่นแหละ
นั่นแหละ
ตำส้มตำค่ะ กินเด้อวันนี้น่ะ
มันง่ายๆดี แต่เพื่อนไปตั้งชื่ออะไร เปรี้ยว เปรี้ยวแอดมินป้าแตน คนว่ามันยาวโพด
มายาวเหรอ
เปรี้ยวต้องมียอยักษ์ด้วยนะคะ ยอยักษ์แล้วก็วอแหวนนะคะ
ไม่ยาว
เปลี่ยนได้ค่ะแม่นะคะ ยาวอยู่ไหนอีแม่เอ๋ย
ค่อยแหงยาว
เปรี้ยวแอด
ป้าจำลองสหายลุงพลผมไม่เกี่ยวเลย
อ๋อ ดูคนม้วนผัก
ตั้งเป็นเปรี้ยวพีกกอกว่าซะ
หนูนาซาลีนาผู้ยาวว่าซะ
ฉันบ่ซะ
ก็แม่นอยู่ แต่ว่าอันนี้มันเปรี้ยวแอดมินป้าแตนน่ะนะ ย่าหนิงไปไหนคะวันนี้หาย่าไม่เจอนะ ย่าหนิงคอกลอยู่ในกระท่อมค่ะตอนนี้นะคะ กอกๆอยู่
ป้าดามา
แอดมินกกอกนะคะ
ได้เวลากินพอดีบ่
หาไม่เจอค่ะ ไหนเนาะ
ได้กล้วยหรือยัง
ยัง
นี่กล้วยนี่เอาเลย
เรามีได้หูมือที่เตอเหนือร่มเพลอใด ป้าแตน สบาย
ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้บุญรอดพาเฮงด้วยนะคะ ขอขอบคุณค่ะ
ใครจะว่าใครจะด่าไม่ด่าขอเด้อ
เอ้ย
เอาต้นอันนี้เหรอที่บอกว่าเป็นแค่โควิดอ่ะ
แม่ดาบอกว่าไม่ได้ร้อนเลยนะ
ไปดูพวก
ไปทางไหนแล้วแม่พี่นะ ไปแล้วบอก
อันเฮ็ดละโงกจะไหนกิโลเท่าไหร่
แม่นอยู่บ่วะ
300
ฮะ เอาบอก
300 ทำไมล่ะเธอจะซื้อใช่ไหม
โบแล้วโบไปเถอะแอนแล้ว
โอ้ ลืมช่องผิดค่ะ ช่องตัวเองไม่ใช่ช่องบุญรอด <laughs> ว่าผิดเมื่อกี้นี่ เอาฮอต 8 เลยเนาะหนูนา เอาฮอต 8 เลย บ่แม่นของบุญรอดว่ะ โอ้ย นั่นละ มันคือคล้ายๆกันว่ะ
ละอันนั้นยากเนาะ เวลาโหลดมันถึงเนาะ
อันไหน คลิป 3 นาทีมาถึงแล้ว คลิป 8 ถึงจ้ะ
คลิป 8 นาทีน่ะโหลดก็นาน
โอ้ย แบบนี้ไป โอ้ย แบบนี้ โอ้ย
เวลาส่งไปอีกเครื่องนึงอะโหลดวิดีโอมันยาว มันยาวแบบนั้นมันยาว
โวยวายบ่
มาลองอ่ะ ขอให้เจ้า
มันประเด็น
เอาไหมพี่นาย ตอนประเดี๋ยว
อย่าแย่งกันเด้อ ตอนเดียวเท่านั้น
บ่แย่งดอก
ของดีมีน้อย
เฮ็ดแดงก็ได้สะโอย
ย่านหนูนอนบ่
เฮ็ดแดงก็ขาย
ย่านหนูนอน
นอนเงิน
โอ้ มาเด้อ
เอาเลยจ้า
ตำบักหุ่งแซ่บแท้
ดอกตูมละ 200 ก่อน
น้ำก็เอาได้จ้ากล้วยก็เอาได้นะคะ
รสชาตินี่ก็พอดี บ่เปรี้ยวก็รอได้เนาะ
กินไปกินไปแล้วมันกินได้หลาย
เปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยว
กำลังดี
มองอยู่
บางคนก็สิชอบรสนี้
สำหรับข้อยนะชอบ
ชอบรสนี้ค่ะ
แต่เฮาตำเฮาอยากรสนี้ อ่อนกว่านี้
เมื่อวานนี่
มันจะแก่โพดคือว่า
เมื่อวานนี่พอดีส้ม
มันจะส้มหลายโพดอยู่
สำหรับกัน
ถ้ากินเมงอ่ะ
คนมักส้มก็จะว่าส้ม
เราไปหาฟืนมาค้างเพื่อนละอ่อนแล้วมาไหว
โอ้ย ราคาเฮือนนั่นพี่หนูนานะมันห้าเฮือนนะแม่ ฮ้อนห้าวขาเนี่ย
มา แม่หนิง
แซ่บอยู่บ่เฮ้ย ชิมก่อน ป้า ยายลองจะสูดเอาเลยบ่
เห็นอยู่
แซ่บแซ่บ
ก็ยังหาพายังไงไปปั้นโต๊ะ ปั้นโต๊ะ
รับตาก็
ปั้นมาไว้แล้ว ดังพันดังนี้
โอ้ย ได้เคี้ยวพี่เคย
มันไม่เผ็ดใช่ไหม
อ๋อ ใหญ่
เจ้าของตำ
แสดงว่าอยากกินจริง
ทีนี้นี่ก็ดูให้เอ็ดให้กินอยู่เฮ้ยเอ้ย
เฮ้ย เขาว่านะ ผู้เฒ่ากินเมี่ยงนะ มันได้เหือได้แฮงไง ผู้เฒ่าไม่กินเมี่ยงนะ มีได้เหือได้แฮง
ลุงนะ
ลูกมีทันละ
ห้ามกินเด้ ห้ามกินไม่ได้เถอะ
ไม่ทายไปเด้อ
นับไปให้เมื่อย ทายจะลุงหลายเด้อ เอฟซี ว้าว
ทายไปลุง
กินเสียก่อนเนาะ
อิ่มแล้วเด้อ
เอามาเด้อ
มื้อเช้านี้ โจมันตื่นแต่ดึก ย่างออกมา บอกออกมาได้พูดเสียงดัง แม่ เสียงไอ้โจคือมาแต่ดึกแท้
เออ
ไอ้ดิ ไอ้เผลอลูก ค่อยลักไหล มึงค่อยเอาไปบอกไอ้โจ ไอ้โจ
แล้วค่อยขึ้น เจ้าฮู้จักบ่ ค่อยขึ้นไปไลฟ์อยู่พุ้น มันก็ตามขึ้นไปเปิดเพลงเฉย โอ้ย น้องโตนมันกวน
มีดนตรีในหัวใจ
เขาเฝ้ายามเมื่อคืน
เสียงดังบ่ คนวะ ถามน้อง ค่อยไม่ทันจะตื่นไหนเลยเนาะ
โจมานอนอยู่นี่บ่
นอนนี่แล้วก็บ้าใส่
อยู่นี่แล้ว อยู่เวรยามมาเขา เฮียเดียวก็ไปตั้งแต่เช้าพุ่น
บ่แม่นบ่ เขาเข้าวิชา
เข้าวิชาคาราโอเกะบ่
เอางานไปสั่งเขาเลยรองงานเสียงจะดีกระบะเขาไว้ไม่ถูก
แล้วคนจ้างเขาอยู่ย่ามไหนเมื่อคืนนี้น่ะ
เพิ่นซื้อเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะ เอาพี่
ที่เลิก มีใครเนาะ มีเบิ่งว่ากูด่าตื่นเก่า
ไปเลยได้ ไปซ้ำเขากินโถมันไม่ได้ละถ้วย
หนูนาเผ็ด เผ็ด ถ้าบ่สู้ข่อยติ
ยอมแพ้เลย ไม่แก้เผ็ด
ทำให้เชฟ
ต้องหาจกข้าวเหนียว
ชวนให้ลุงพลมากินมื้อนี้ มันมักเท่าใด
เอาไปเฮ้ยเลยจ้ะ เฮ้ยเล่าด้วยจ้ะ
เล่าโทษเรามา
ลุงพลเรากินแล้วเฮ้ยเล่า
เดี๋ยวให้หนูนากินซะก่อน
พอแล้ว
เพิ่นลาไป
เออ ค่อยยังน่าไปใส่จานผู้
เออ เออ
บ่แม่นขี้ปากได้ ค่อยกินเร็วๆ บ้า กินแท้
ไปยายลองเฮ้ยกิน
ลุงพลลาวบ่ได้ซื้อโตเด้อ เห็นบ่ โอ้ย เอฟซี ซื้อปลาอันหนึ่งเนาะ หนูนาเนาะ เขากินครึ่งหนึ่งแล้ว ลาวยังมากินจนอิ่ม
ค่อยมาขายของที่แรกนะ ค่อยนึ่งมาอัน ค่อยนึ่งมาแห้งมาเหลือมาเทื่อเดียวนะ ลาวมาฮุบกินฮุบกินจ้ำแจ่วจนอิ่ม เลยไม่กิน จ้ำแจ่วปลาแดกนี่นะ
แม่ระวัง
ระวัง
อ่ะ ยายโจ้ซี่มึงดูของเราออกมึงว่าแซ่บแซ่บ
ปลาร้าเสร็จหนูแล้วนะ
<laughs>
คนเขาไม่ใช่
แสดงว่ากล้องเขาหลบแล้วใช่ไหม กล้องหลบแล้วใช่ไหม กล้องหลบแล้ว
ยัง ยัง
กล้องยังไม่หลบเลยใช่ไหม
โอ้ย 10 นาทีพุ้น
มันบนกับกล้อง
หนูนาเอ้ย
ยุบมันนะกันเนาะ
ก็จบคลิปแค่นี้ 10 นาที 11 พุ้น